เดี๋ยวเรากำลังจะไปโรงเชือดเขาบอกว่าถ้ามาคลองหนึ่งแล้วไม่เห็นโรงเชือดอะ
ไม่หลั่งน้ำตา
ไม่หลั่งน้ำตาหน้ามึงดิ <laughs> ชูเดชบอกหน้ามึงดิ ก็คือรายได้หลักของคนคลองหนึ่งอ่ะส่วนมากอ่ะจะเป็นโรงเชือดและที่เขาออกกลางคืนกันอ่ะเพราะว่าเขาทำ
อ๋อ นี่นี่แต่นี่นี่ไปไหนวะ
เลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยเละ
ไปไหน
เอ้ย
เละเละเละ
เละเละ เละไอ้เฮ็ดมึงได้ยินป่ะน่ะมึงได้ยินป่ะน่ะ
ได้ยินได้ยิน
เละ
คลองหนึ่งอ่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องการทำเนื้อการเชือดวัว
เออ นี่กลิ่นมาเลยเนี่ย
กลิ่นแม่งมาเลย
กลิ่นเนื้อ
โคตรชัดเลยกลางคืนนี่ยุงน่าจะตัวเบ้งนะแถวเนี้ยนะ ยุงตัวใหญ่ตัวเบ้อเริ่มเลยชูเดชบอก
มันเริ่มมันเริ่ม ยุงเดินได้ด้วย
เบ้อเริ่มเลยยุงเดินได้นี่
เออ
เนี่ยหลักๆอะบาง
อันนี้อันนี้ร้านแรกแล้วนี่
อ๋อนี่หลักเนี่ย
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
เชื่อ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปจอดจอดข้างหน้านิดนึงก็ได้
เออจอดแง้มๆดูก็ได้
เออแง้มๆดูก็ได้นี่นี่นี่อันนี้เนี่ยชะลอชะลอหน่อย
นี่นี่นี่ อันนี้ใช่ไหม
นี่ก็อันนี้ก็เป็นอีกโรงเชือดนี่สองแล้วนะ
อ๋อนี่เรายังไม่ทำ
ใช่
นู่นสามข้างหลังอ่ะสาม
เออ
ข้างหลังสามโอ้โรงเชือดเยอะเว้ยกินมาเลย
กลิ่นมาเลยนะ
เออนี่ก็โรงเชือดเฮ็ด
นึง
อันนี้ก็ใช่
อันนี้ก็ใช่เนี่ยโรงเชือด
นี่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  เออ
กินมาว่ะเฮ็ดไม่ใช่กินเนื้อนะกินตัวมึงอ่ะ อยู่ใต้ลมไอ้สัส สี่สี่แล้วนะที่เรานับได้
เออ
ข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นไอ้ลงไก่ใหญ่เลย
เออ เอออ๋อมีโรงไก่ด้วยเฮ้ยแต่กินมาว่ะ
ใช่ใหญ่เลย
กินงู
กูว่ากินเนี่ย คล้ายๆกับชนบทแล้วก็ในเมืองด้วยเออมันผสมผสานกันตะกี้สี่แล้วนะ
เออ มาอีกแล้ว
กินมาอีกแล้ว
เออนี่นี่นี่ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมา
อ้าว ตะกุ้งอ้าว
เออ
เอฟ ซี ข้างหลัง
เอฟซีเอฟ ซี มาเนี่ย
เหมือนจะไปเอาเราไปเชือดแทนวัว
นี่ถ่ายด้วย
เอานี่ห้าห้าห้าแล้วนะโรงเชือดที่ห้าแล้ว
เออโคตรเยอะเลย
ห้าแล้ว ห้าแล้วนะ ห้าโรงโหเยอะเหมือนกันนะ
เออ
เขาทำ
มีซอยเดินนะบาง
อ๋อมีหลายซอยเหรอ
อ๋อ
พอแล้วชูเดช
ก็ตีว่าซอยละประมาณกี่เท่าไหร่นะซอย
ซอยละห้านี่นี่นี่ เอฟ ซี อาจารย์ไง
รู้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 ใช่ป่ะ
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวไปกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะนี่นี่อาจารย์กินมาแล้ว
การกินมา
หยอกหยอก
จริง
จริงอะมึง เฮ้ยกูก็มา ชิวอ้าปากค้างสองคนเลยบอกอุ้ยเราคนคงหนึ่งไม่เคยมาขับเย็นๆอย่างนี้เลย อายกับเบอร์เกอร์กับชานชัก
รู้ด้วยรู้ด้วย ใช่ใช่
นี่อ้าปากกินลมกันใหญ่เลยเว้ย
วันเนี้ยเป็นวันที่แบบปลดปล่อย
เออ ปลดปล่อย
นี่ที่บางมาเนี่ย
นี่เฮ้ยห้องหนึ่งมีตรงนี้ด้วยว่ะ
ไม่ได้บรรยากาศนะ
ได้บรรยากาศ
ทั้งกลิ่นทั้งอะไรมาหมดเลย
ครบไปนี่ครบเลย
ไม่ใช่กินวัวนะกินกระบอเนี่ย อาไป
เฮ้ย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  จะไม่ขวิดใช่ไหม
ไม่ไม่นี่บาง
ไม่นะไม่นะ
คือตรงเนี้ยมันเป็นมันคือคลองสอง
เออ
มันคือคลองสองมันเชื่อมกัน
อ่า ใช่
ดูดิตะกี้คลองหนึ่งเจริญพอมาตรงเนี้ยเขาเรียกคลองแอนคลองสองจะไปคลองคลองสองคลองแอนมันก็ยังมีความเป็นธรรมชาติยังทำนาเลี้ยงวัวกันอยู่
เออ อ๋อ อ่า
เออ นี่นี่ ชูเดชพอเราเบื่อเบื่อทะเลาะกับเมียอะไรเงี้ยก็จะมาอยู่แถวเนี้ยแหละ
ใช่แล้ว
เออเฮ้ยจริงด้วย เออก็ยังเขาเรียกว่ายังยังไม่ transfer เป็นชุมชนเมืองเต็มร้อยเออยังมีความเป็นบริบทของชนบทอยู่
เออ เออ
นี่